สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกทุกท่านนะครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่นาคา ชาแนลนะครับผมพบพ้อกับกระผมบ่าวนาคาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับก็เป็น Ep ที่สองนะครับสำหรับการปลูกมะเขือนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับหลังจากที่ปลูกไปแล้วนะครับนับ จากมือปลูกมาฮอดมื้อนี้นะครับสิบหกมื้อครับพี่น้อง สิบหกมื้อนะครับต้นมะเขือก็สิ อยู่ประมาณนี้นะครับถือว่าเจริญเติบโตได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับคือต้นมะเขือ อายุสิบหกมื้อนะครับ ซึ่งช่วงที่ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับตอนที่ได้สัปดาห์หนึ่งบ่าวนาคาก็ ใส่ปุ๋ยอ่าออย เรียกว่าออยนะครับใส่น้อยๆนะครับ มาแล้วเทื่อหนึ่งนะครับ ส่วนยายังบ่เคยฉีดนะครับเพราะว่าหลังจากที่ใส่ปุ๋ย ตอนที่อายุหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับฝนก็ตกนะครับแล้วก็ บวกกับ อ่าบ่าวนาคาก็ยากเวียกยากงานนำนะครับก็เลยยังบ่ได้ฉีดยาหยังเลยนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับฝนเริ่มช้านะครับดินเริ่มแห้งนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับสิมาใส่ปุ๋ย นะครับ ซึ่งก็เตรียมมาแล้วครับนี่คือปุ๋ยเคมีนะครับบ่าวนาคาเลือกใส่ปุ๋ย สูตรสิบแปด สี่ ห้านะครับผม สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ โรยโรยโรย รอบๆต้นนะครับพี่น้อง ส่วนที่กำลังเห็นกำลังขึ้นนี่นะครับพี่น้องนี่ คือผักชีนะครับซึ่งบ่าวนาคาอ่าหว่านในผักชีก่อนสิโปกเฟืองนะครับก่อนจะเอาเฟืองเอาฟางมากลบนะครับ อ่าใส่ปุ๋ยนะครับ โรยนะครับโรยรอบๆก่อนนะครับผม พอต้นมันยังอ่อนอยู่นะครับอย่าให้พยายามอย่าให้โดนต้นนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีได้นะคะตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก สิงหาคมที่อาคาร Challenger สอง Impact เมืองทองธานี
มาถึงเรื่องของอากาศกันหน่อยใครจะไปเที่ยวงานวันแม่ตามศาลากลางจังหวัดต่างๆเขาก็จัดกันแล้วก็ที่ท้องสนามหลวงด้วย
ใส่ปุ๋ยเสร็จก็ฟ้าวนะครับเปิดน้ำรดนะครับพี่น้องแล้วก็ถ้ามีเวลาช่วงนี้ก็ ก็ฉีดยาช่วงนี้แหละครับที่พอดีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นเพลี้ยนะครับเพลี้ยจักจั่น นะครับมาตอมนะครับ
ภาคตะวันออกก็มีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่ง
ก็สิประมาณนี้นะครับใส่ปุ๋ยเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งแต่ละต้นละต้นก่อนนะครับ
ภาคใต้
แถวนี้นะครับ
ส่วนภาคอันดามันก็มีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นสูงประมาณสองเมตรครับ
นี่ครับ
ขึ้นมาฝั่งอันดามันนะคลื่นสูงประมาณสองเมตรกระบี่ลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
อันนั้นหญ้านะครับพี่น้องหญ้าขึ้นตามร่องนะครับตามตาม
ฝั่งอ่าวไทยตอนบน
ระหว่างแถว
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรตอนล่างคลื่นคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับวันนี้อากาศก็
จากการเจริญเติบโตส่ำนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้อง
โดยทั่วไปก็สามสิบองศาเซลเซียสถึง สามสิบสี่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสทั่วทุกภาคของประเทศเหมาะกับการไป
นี่นะครับ ถือว่า
เที่ยวงานวันแม่แห่งชาติที่
สุดยอดอยู่
ตามสถานที่ต่างๆแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ
นะครับ เอาล่ะนะครับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับที่มันจะ อ่า
ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย
เสียเวลาพี่น้องเบิ่ง <laughs> นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มีหยังคืบหน้ากสิ พาพี่น้องมาเบิ่งคือเก่านะครับสิพาพี่น้องเบิ่งเป็นระยะระยะนะครับพี่น้อง นะครับ สิบหกมื้อนะครับส่ำนี้นะครับ อีกสัปดาห์หนึ่งหรือว่าอีกสิบมื้อข้างหน้าที่ส่ำไหนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ